สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่BaVinci Play วันนี้ก็อยู่กับเกม Moonlight Blade อีกแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกนะเกมนี้ภาพสวยการต่อสู้นะคะ PVE ก็มัน PVP ก็มันเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบ PVP กันค่อนข้างแบบรีวิวแหละไปเล่นให้ดูเนาะว่าเห็นเขาแบบว่ามันสนุกนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด PVP แบบ 1-1 นะครับ หรือ 40-40 นะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากข้อคิดนะครับ LGBT Gamer นะครับสำหรับเพื่อนๆ LGBT ที่อยู่ใน Discord นะครับที่ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะครับผม เวลาเพื่อนชวนเล่นเกมไม่เคยว่าง แต่กับผู้ชายว่างตลอดเลยนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราดูคลิปกันเลย ตัวละครเราสวยปะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ วันนี้นะครับเลเวลเราถึงเลเวล37 แล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ คือเกมนี้มีข้อเด่นดังมากมายนะครับ ว่าจะเป็นภาพสวยอะไรต่างๆนะ รวมถึงระบบ PVP ด้วยนะทุกคนก็ไปคลิกที่ตรงนี้นะ นี่ มันก็จะมีสัญลักษณ์PVP นั่นแหละเป็นรูปดาบนะครับ มันก็จะมีแบบ 1 1 หรืออะไรต่างๆ 40 40 ก็มีนะ แต่นี่ต้องเลเวล45 ก่อนนะครับทุกคน
Okay.
โหมดอื่นๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองแบบน้ำจิ้ม 1-1 ซึ่งอันเนี้ยระบบ PVP อ่ะมันจะไม่ได้ปลดมาโดยทันทีนะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องเล่นมาจนถึงแบบในระดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วถึงเขาต้องการเนาะแล้วถึงจะเล่นระบบ PVP ได้ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เพราะว่าเฮ้ยบางคนนะอาจจะยังไม่ได้แบบคุ้นชินกับ PVP เข้าไปกลัวแบบตัวเองเด๋อแล้วบ้งไงเสียแต้มฟรีๆนะครับมันมีระบบฝึกซ้อมนี่จะเป็นรูปแบบอีนายทหารถือดาบอย่างเงี้ย กดเข้าไป นี่แล้วก็เลือกอันนี้ที่มันเป็นรูปแบบเหมือนท่อนไม้อะไรอย่างเงี้ย กดเข้าไปปุ๊บ อันนี้ก่อนว่าเบื้องต้นน่ะมันจะบอกว่าเอ้ยมันมี skill สายอะไรบ้างนี่อย่างของพัดใช่ไหมเราเล่นแบบสายชายแท้อยู่แล้วมันก็จะมีแบบหุ่นเชิดอย่างนี้สายพัดนะหรือว่าสายอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็น skill combo กันแล้วมันก็จะบอกว่าใช้ skill อะไรบ้างอย่างนี้ง่ายสุดใช่ปะกดหุ่นเชิด3ครั้งก็จะตีตีตีอย่างงี้ นี่สลับล่าง นี่ ป้องกันกระเด้งกระเด้งกระด้ง อ่ะเห็นปะมันก็จะมี skill combo นี่แล้วเรากดสามารถเข้าไปแล้วก็ฝึกซ้อมได้จ้า นี่มันก็จะมีแบบมอนเหรอตัวฝึกซ้อมนี่ให้เราปึ๊บแล้วกดอันนี้นี่เพื่อให้เราแบบคุ้นชินไงคุณแม่ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยอุ้ย มากูเอาอันนี้ไว้ก่อนเลย เอาดิเอาดิเอาดิ เอา อย่าบอกนะ <laughs> ยังไม่ใช่ท่าอื่นเลยอะหรือว่าเลเวลแรกๆคือเล่นแรกๆ PVP เราอาจจะเจอคนไม่เก่งมากไงเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆเนาะว่ามันจะยังไงเอาหุ่นเชิดออกมาก่อนเพราะเราเป็นคนเชิด เชิดอะไรเอ่ย อุ้ยป้องกันได้หมดเลยอ๋อเป็นไงล่ะคะ นี่นะนี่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  ชนะ5ครั้งติดแล้วระหว่างเราหาห้องนี้นะนี้เห็นปะเราก็สามารถเดินตะและแต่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 ทำ quest ได้ด้วยนะทุกคนอุ้ย นี่ไงโบจะตะและแต่แต่อุ้ยเดี๋ยว60ปอ จริงปะเนี่ย พี่คะ แล้วทำไมเขาจับคู่มาเจอกับเราอะ อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บ นี่แน่เลเวลอะไรเอ่ย ฮะอ่ะอ่ะ มาอยู่ในหุ่นเชิดฉันก็ต้องตายห่านะ อ๋อ อ๋อเจ็บ เว้ยน้อย อ๋อ อ๋อยังไม่ทำอะไรเลยนี่นะนี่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 เวน ตายซะโอ้มันหลบฮะอีล่มอีเวนอ๋อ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 อุ้ยแข็ง อุ้ยกดผิด อ๋อเจ็บปวดแล้วก่อน นี่แน่เวหล่นไปเลย ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย นี่แน่ กระเด็นไปก่อนแบบ อุ้ยอุ้ยฉันทำอะไรอะ เวอร์มากท่าของกูเหรอเนี่ย เฮ้ยหยอ ไงล่ะ อลังการปะคือถ้าเล่นไปเรื่อยมันจะยิ่งสนุกขึ้นเพราะเราต่อ combo เป็นไงแล้วก็เจอคนที่เก่งขึ้นด้วยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Moonlight Blade โหมด PVP ถามว่าสนุกไหมเฮ้ยสนุกแล้วมันคือเราสามารถเล่นได้เลยค่อนข้างได้เรื่อยๆเลยอะแบบไม่ต้องสนใจเก็บเลเวลคือมีอารมณ์แล้วค่อยไปเก็บเลเวลก็ได้นะครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็มันก็ยังไม่ปิดเรื่อง closed beta เนาะก็อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครเนาะที่แบบอยากเล่นอยู่แล้วแล้วก็ชวนผองเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะของรางวัลต่างๆมากมายชวนเพื่อน3คนตั้งแต่1คน2คน3คนอย่างเงี้ยก็ได้รับของแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยของประดับหลังแบบถาวรอย่างเงี้ยนะก็คือเลิศตะแมนแตนนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ